วันนี้นะครับ KruDoi 4x4 มาพร้อมกับทีมจากญี่ปุ่นนะครับ ทีมพัฒนารถอีซูซุจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี้บินตรงมาที่อมก๋อยครับ มาเก็บข้อมูลในการเตรียมทำรุ่นต่อไปนะครับ อีซูซุรุ่นต่อไปว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ มาดูสถานที่จริงในการใช้งานนะครับ บนเขาบนดอยของพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับรถอีซูซุหัวเดี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เก็บข้อมูลจากหลาย ๆ ที่จากผู้ใช้งานจริงนะครับ แล้วก็จากอู่นะครับ อู่รถที่อู่ซ่อมรถนะครับ ในพื้นที่จริงนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกับทางทีมงานผู้พัฒนาของอีซูซุนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ บินตรงมาเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ทีมงานจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้มาดูพื้นที่จริงนะครับ ในการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ข้อมูลเฟืองท้ายนะครับ นี่ครับจากทีมงานของทางอีซูซุนะครับ 4 บริษัท นี่เราก็มาที่ศูนย์บริการซ่อมนะครับ ของช่างประจำอมก๋อยนะครับ กับทีมงานทั้ง 4 บริษัทของอีซูซุนะครับ โดยทีมผู้พัฒนานะครับ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ มาดูพื้นที่จริงของอมก๋อยนะครับ วันนี้โอ้หลายคณะครับ มีรถทั้งหมด 8 คันครับ ก็จะเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะพัฒนานะครับ รุ่นต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้น ให้มีสมรรถนะที่แข็งแกร่งนะครับก็วันนี้KruDoi 4x4 ก็มีโอกาสได้มาให้ข้อมูลด้วยนะครับ ตอนนี้ที่อมก๋อยนะครับ ก็จะขึ้นไปดูพื้นที่ตำบลนาเกียนนะครับ พื้นที่จริงนะครับ ตอนบ่ายทางทีมงานก็จะเข้าไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดนะครับ ในพื้นที่ยากลำบากพื้นที่บนดอยอมก๋อยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปสำรวจแถวจังหวัดตากมาแล้วนะครับ หลายๆที่นะครับสำหรับผู้ใช้งานโฟร์วีลนะครับ
อ๋อแล้วมีโมเพิ่มไหมพวกรถที่แบบหมดที่แบบว่าที่บอกว่า ใช้แผ่นเหล็กเสริมไปด้วยที่เพลาที่เสื้อเพลามีไหม ไม่ค่อย ครับครับ ห่างกันหมดเลย มันจะหักตรงนี้เลย ก็
นะครับตอนนี้ทีมงานนะครับ มาถึงตำบลนาเกียนนะครับ ในพื้นที่ผู้ใช้งานจริง นะครับ ทีมงานเก็บข้อมูลเพื่อพัฒนารถอีซูซุในรุ่นต่อไป นะครับนี่มาถึงนาเกียนแล้ว ครับตอนนี้กำลังพูดคุยกับ ผู้ใช้งานในพื้นที่ แล้วก็สอบถามข้อมูลเก็บข้อมูลต่างๆ
ขับสี่3,000ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
เมื่อไหร่
ออกรถไปเมื่อใดล่ะ
ของผมนี่ออกไป
ยี่ตั้งเลยครับ3 ปีก็
3 ปี
หมดแล้วนะ3 ปี
ตอนนี้นะครับ ทีมจากญี่ปุ่นนะครับของอีซูทั้ง 4 บริษัทตอนนี้มาลุยที่บ้านอูตูมนะครับบ้านอูตูมมาดูสถานที่จริงนะครับในการใช้งานของพี่น้องเกษตรกร นะครับบนเขาบนดอย วันนี้จะมาลองพื้นที่จริงนะครับ ทางไปอูตูมใต้ครับช่วงนี้ก็เป็น หน้าร้อนครับยังไม่เข้าหน้าฝน ทางก็จะค่อนข้างดีหน่อย นะครับวันนี้ ทีมงานญี่ปุ่นผู้ออกแบบ ครับอีซูซุนี้ก็ยังไม่เคยมาประเทศไทยเลยนะครับทีมนี้มาครั้งแรกก็ กลมก๋อยเลยครับ จะได้เห็นความยากลำบากจะได้เห็นถึงสภาพถนนที่ รถใช้งานนะครับ วันนี้จะได้มาเก็บข้อมูลเพื่อพัฒนารุ่นต่อไปให้ ดียิ่งขึ้น แรงยิ่งขึ้นแล้วก็ทน ยิ่งขึ้น นะครับนี่เส้นทางนะครับ ที่ใช้กันบนเขาบนดอย สภาพถนน ทางค่อนข้างที่จะชัน นะครับ ต้องใช้ระบบ 4x4 ครับ วันนี้ก็มากัน 3-4 คันครับ ตอนนี้ก็ มาดูพื้นที่จริง นะครับทีมงานมาดูพื้นที่จริง พื้นที่เกษตรกร มีความชันมีความยากลำบาก ขนาดไหน ในหน้า นี้เป็นหน้าร้อนนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะอีกบรรยากาศ ความชันของ ถนน ขาขึ้น จาก หมู่บ้านภูตูมใต้ แค่ส่วนหนึ่ง นะครับ ยาวๆขึ้นยาวๆ นี่นะครับมากัน หลายคัน
畑は
นี่ครับมาดูพื้นที่จริง
あれが
ครับ
ない
ดูพื้นที่จริงในการเพาะปลูกว่ามีความชันแค่ไหน
降りるときは
ครับ ดูทางลงนะครับ ทางลงแสนจะหฤโหด นะครับ หน้าฝนนี่ทางแบบนี้คือหมดสิทธิ์ครับ
พวก ฟาร์มก็อย่างเงี้ย
ลงอย่างเดียวครับกลับรถต้องไปกลับข้างล่าง
แล้วก็
จะได้เห็นว่า
ทางลงก็อย่างเงี้ย ตัดลงไป
ต้องใช้ พละกำลังประมาณไหน นะครับในการปรับแก้ รุ่นต่อๆไปให้ แรงให้ มีประสิทธิภาพการทำงานการบรรทุกได้ดียิ่งขึ้น
ฟาร์มก็นั่นน่ะฟาร์มทางลง